อายุ หกสิบ แล้วจริงเหรอ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงที่มากความสามารถที่ได้อยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน ซึ่งหากพูดถึงดารารุ่นใหญ่ที่ยังคงหล่อเหลาและดูดีไม่เปลี่ยน เชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงแซมยุรนันท์ ภมรมนตรีอย่างแน่นอน ยิ่งช่วงนี้ที่เขากลับมาโลดแล่นบนจอทีวีอีกครั้ง ทำให้เห็นถึงความหล่อ smart ที่เหมือนถูกสตัฟฟ์เอาไว้ เขามีเคล็ดลับอย่างไรจะพาไปดูวิธีการดูแลตัวเองพร้อมส่องความหล่อแซมยุรนันท์กันครับปัจจุบันแซมยุรนันท์อายุ หกสิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังคงดูหนุ่มและหล่อราวกับอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเท่านั้นเอง ซึ่งเคล็ดลับของเขาคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเขากล่าวว่าไม่ว่าจะออกกำลังกายใดๆก็ตาม ขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบ ครั้ง แล้วจะติดเป็นนิสัย รู้สึกอยากออกกำลังกายทุกวัน อีกทั้งเรื่องของอาหารการกิน แซมยุรนันท์เผยว่าเขาไม่ได้ควบคุมหรือหลีกเลี่ยงการกินอาหาร แต่จะกินให้รู้สึกถึงรสชาติ นั่นคือเคี้ยวนานๆ เคี้ยวช้าๆ ให้ได้รับรสมากที่สุด ซึ่งส่งผลดีต่อระบบย่อย นอกจากนี้เขายังฝึกการหายใจให้เต็ม รวมถึงพยายามไม่เครียด ทำให้ใบหน้าดูสดชื่นแจ่มใสเสมอ ทราบเคล็ดลับดีๆกันแล้ว เราไปส่องความหล่อในวัย หกสิบ ของแซมยุรนันท์กันเลยจ้า